น่ารักนะคะกลายเป็นคุณพ่อคุณลูกแสนอบอุ่นค่ะที่ใครเนี่ยก็เอ็นดูไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าแมวส้มหยุดกับพ่อโย่ง อาร์มแชร์ที่เจ้าตัวนะคะพาให้แฟนๆ True Insight ได้ชมความน่ารักกันแบบเต็มๆค่ะโดยคุณโย่งนะคะเล่าถึงวินาทีแรกที่ได้พบกันอีกว่าลงไปเก็บมาจากกลางถนนเส้นเกษตรนวมินทร์นะคะคาดว่าน่าจะมีคนเอามาปล่อยไว้สภาพแรกที่เจอนั้นคุณโย่งก็บอกว่าเห็บหมัดเต็มตัวเลยค่ะแต่ว่าพาไปหาคุณหมอแล้วนะคะสุขภาพก็แข็งแรงดีแต่ยังคงต้องไปตามนัดเรื่อยๆส่วนนิสัยนะคะน้องก็เป็นแมวที่น่ารักเชื่อฟังก็เริ่มรู้เรื่องแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะหนุ่มโย่งยังประกาศชัดอีกว่าถ้าเจ้าของนำมาขอคืนไม่ให้แล้วนะอาสาเลี้ยงเองแล้วก็รับปากว่าจะเลี้ยงอย่างดีที่สุดส่วนที่มาของชื่อมาจากไหนไปฟังกันดูค่ะ
อ่ามาได้ครับ เดี๋ยวเซ็ตก่อน
ในหัวเจอลูกแมวแล้วอุ้มมาละ ในหัวเอ๊ะจะเรียกว่าอะไรดีนะผมเป็นคนชอบตั้งชื่อครับชื่ออะไรดีนะตอหม้อดีไหมชื่อยูเทิร์นดีไหมชื่อน้องถนนดีไหมเอ๊ะชื่อส้มๆเป็นก้อนๆชื่อก้อนส้มดีไหมอะไรเงี้ย ก็เข้าไปปุ๊บ ลงไปใน ไอ จี ผมคนก็แบบพี่ชื่อนี้ไหมส้มหยุดไหมผมว่าเอ้ยเออ in trend in trend เพราะว่าแล้วมันก็มันก็เขาเข้าใจความหมายได้นะเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวนี้มันสีส้มใช่ไหมฮะมีส้มขาวแล้วก็ผมก็หยุดรถลงไปช่วยอะไรเงี้ยหรือเวลาเราไปช่วยเขาเขาก็หยุดเฉยเลยอะไรเงี้ยเออชื่อส้มหยุดก็ไม่เลวแฮะอะไรเงี้ย
อืมแล้วอันนี้คือตัวอื่นๆที่อยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะได้อยู่ด้วยกันตอนไหนอะไรเงี้ยได้ปรึกษาคุณหมอไหมครับพี่
ใกล้ละใกล้ละคือเขาเริ่มเขาเริ่มมาดมๆแล้วแต่ว่าต้องห่างก่อนคือจากวันที่สองก็นับไปเจ็ดวันก็คือวันที่สิบเนี่ยจะต้องไปเอ่อหาคุณหมออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็หมอก็บอกว่า
เออ
เออถ้าเชื้อบิดหายแล้วก็เอ่อไม่มีหัดแมวไม่มีอะไรซึ่งมันไม่ไม่มีอาการบ่งชี้ว่าจะเป็นนะก็ให้มันเล่นด้วยกันได้ให้มันดูด้วยกันได้อะไรเงี้ยจากที่เอาคลิปลงจนถึงตอนนี้นะครับก็มีพี่ๆสื่อทุกสำนักเลยก็เอาเอาคลิปไปออกเอาข่าวไปออกอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าเขาเขาน่าจะได้เห็นแล้วถ้าเขาต้องการจริงๆอ่ะเขาได้ติดต่อผมมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าถ้าติดต่อมาตอนนี้ก็
อืม ไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้วนะครับขอเลี้ยงนะครับ
อืม อืมครับเพราะว่าตอนนี้คือขอยึดเลย
ครับผม ใช่แล้วก็
อืม
บอกเลยว่าจะเลี้ยงอย่างดี
อืม
มากๆแน่นอน
โอ้โห นี่นะครับ ล่าสุดก็มีคนเอ็นดูน้องส้มหยุดจนเจ้าตัวเนี่ยต้องเปิด ไอ จี ใหม่ให้น้องเลยนะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นหลังเปิดได้เพียงไม่นานครับ ต้องบอกว่าผู้ติดตามเนี่ยพุ่งสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ต่อไปครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน follower กันแล้วนะครับ